เราต้องกำไรนะตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อไม่ใช่ไปรอ เรียกว่ารอซื้อแล้วรอกำไรไม่ได้ การลงทุนอสังหานะคะ ต้องกำไรตั้งแต่วันซื้อ เราต้องเห็นช่องทางลู่ทางในการที่จะทำกำไรกับมันได้ก่อน แล้วเราถึงตัดสินใจซื้อ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคีย์สำคัญเลยนะคะ ก็แพรรินมาดูตึกคูหาที่มีประกาศขายเนาะ ถามว่าตึกนี้จะมาทำอะไรก็ยังไม่ได้คิดนะ คือบางอย่างเนี่ย ให้คิดอะคิดไม่ออก เลยต้องมาดูสถานที่จริงก่อนนะคะ แล้วด้วยราคาที่ก็น่าโอเคแหละ สามคูหานี้เหรอ ก็เจ็ด เจ็ดกลางๆเจ็ดปลายๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวต่อรองลงมาก็น่าจะได้มากกว่านี้อีก ก็จะอยู่แถวไหนไม่บอกเนาะ แต่ว่าวันนี้เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ว่าเวลาเรามาดูทรัพย์สักทีนึงเนี่ยเขาก็มาประกาศขายแล้วเราก็มาดูว่าเอ้ยมันน่าสนใจไหม สิ่งสำคัญที่เวลาเราดูทรัพย์อะไรก็ตามนะคะ เราต้องมาดูพื้นที่จริง ไม่ใช่ดูแต่ในเน็ตนะ เวลามาดูพื้นที่จริงก็มาเดินสำรวจค่ะ รอบๆเนี้ยว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าการลงทุนหานะคะ มันสำคัญที่สุดคือการลงดูหน้างาน นี่คือเคล็ดลับการประสบความสำเร็จเลย คือคุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยที่แบบไม่ได้เดินสำรวจ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะเอาดีทางด้านอสังหานะคะ ต้องรู้จักหมั่นเดินหมั่นสำรวจหมั่นเจาะแจ๊ะหมั่นเก็บข้อมูล อย่างเงี้ยเวลามาเดินก็จะมาดูค่ะว่าบรรยากาศรอบๆอย่างเงี้ย บรรยากาศเป็นยังไง ตึกข้างเคียง ทำอะไรใช่ไหมคะแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆเออคนอยู่เต็มไหม แล้วมีตึกลักษณะเดียวกันประกาศขายราคาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยตึก ตึกก็มีตึกขายแล้ว แล้วก็เข้าไปข้างในเลี้ยวขวาอีก แล้วก็ซ้ายมือก็จะมีตึกขายอีกละเราก็จะต้องเอะใจแล้วหนึ่งแรกก็คือว่าเฮ้ยทำไมในระยะในละแวกนี้มันมีตึกขายเยอะจัง แล้วเขาขายกันที่ราคาเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเก็บข้อมูล อย่างตึกเนี้ยเมื่อกี้โทรไปยังไม่รับนะคะ แต่ตึกข้างในเลี้ยวเข้าไป เช็คแล้วนะคะ ตึกลักษณะเดียวกันเลย ก็คิดว่าสร้างในปีเดียวกันน่าจะสิบกว่าปีละ ตึกนั้นขายนะคะ อยู่ห้าล้านห้าคูหาเดียวนะ แต่อันเนี้ยสามคูหาเนี่ยอยู่เจ็ดล้านกว่า ก็ถือว่าเนี้ยถูกไปเลย แต่มันจะเทียบที่ราคาอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมาดูเรื่องของตัวลักษณะทรัพย์ด้วยในการที่จะมาปรับลดราคานะ เพราะว่าอันเนี้ยแม่งอยู่ทางสามแพร่ง อันนี้อยู่ทางสามแพร่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนอันนั้นที่เห็นว่าแพงกว่า มันก็อาจจะแพงกว่าโดยที่มีสาเหตุแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไปดูต้องไปดูไส้ในนะคะว่าไส้ในตึกนั้นเนี่ยห้าล้านกว่าเขาอาจจะรีโนเวทเสร็จแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ได้รีโนเวทแบบนี้เราต้องมาวิเคราะห์ในรายละเอียดเนาะ แล้วก็ดูให้ชัดว่าทางทางทะลุไหม สิ่งแวดล้อมเป็นยังไง อนาคตจะมีการพัฒนาอะไรในย่านตรงนี้อีกไหม ถ้ามันมีก็แปลว่ามูลค่าที่ดินก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้ามันไม่มี มันก็คือพอสไว้เท่านี้นะคะสำคัญที่สุดคือว่าเวลาเราจะลงทุนอะไรก็ตาม เราต้องกำไรนะ ตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อไม่ใช่ไปรอ เรียกว่ารอซื้อแล้วรอกำไรไม่ได้ การลงทุนอสังหานะคะ ต้องกำไรตั้งแต่วันซื้อ เราต้องเห็นช่องทางลู่ทางในการที่จะทำกำไรกับมันได้ก่อน แล้วเราถึงตัดสินใจซื้อ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคีย์สำคัญเลยนะคะ ก็เนี่ยบรรยากาศรอบๆ เมื่อกี้ก็ลองเช็คหมดแล้ว ร้านค้าแถวนี้ทำอะไร หอพงหอพักราคาห้องเท่าไหร่ กิจการย่านนี้ทำอะไรบ้าง ก็ ลองเดินสำรวจ ช่วงระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาเปิดตึกให้ไปแล้วนะคะ ก็สนุกดีเนาะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะสำหรับ การสำรวจตึก ตึกนี้จะได้ซื้อหรือเปล่าหรอ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วเดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าสรุปซื้อหรือเปล่านะ เพราะว่า เมื่อกี้โชคดีมากๆเลยได้เจอเฮียเจ้าของ ตึกข้างๆ เฮียแกก็ให้ insight สุดๆ จนเจ้าหน้าที่มองบนว่าแบบว่าจะ insight ไปไหม <laughs> เฮียแกก็บอกโอ้โหตึกนี้นะใครซื้อกี่คนก็เจ๊ง แล้วเราซื้อเราจะรอดเหรออะไรอย่างเงี้ย เออก็แบบเออฟังหูไว้หูนะ ก็เป็นหนึ่งข้อมูลที่ดีแล้วก็เฮียแกขาย เอ่อแอร์นะคะ แกทำโกดัง ก็ได้เป็นข้อมูลที่ดีเหมือนกันนะคะ ที่ได้เจอเจ้าของข้างเคียงเลยที่ เขาก็ถามว่าราคาเราซื้อเท่าไหร่นู่นนี่นั่นตึกนี้เคยขายอยู่เท่าไหร่ ใครเคยมาเป็นเจ้าของตึกนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นข้อมูลที่ดีค่ะในการที่จะเก็บข้อมูลสำหรับ ท่านใดที่ ลองดูแล้วกันนะคะ วันนี้ก็เอาประสบการณ์หน้างานจริงมาแบ่งปันนะคะ เอาไว้ติดตามในคลิป ถัดไปได้นะ
I've been feeling so small.
สำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อน เดี๋ยวจะต้องรีบ ไปทำงานเนาะ
Watch the clock ticking off the wall.
บ๊ายบาย เอาปีนเลยเหรอพี่อ๋อ เพราะว่าอันนั้นมันทางเข้าปกติมันล็อก
But tonight I'm
อยู่ใช่ไหม
letting it go.
โอเค ปีนก็ปีน
Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No.